สิ่งที่คุณพ่อหันมาเห็นไม่ใช่เจ้าสาวคนสวยแต่เป็นลูกสาวตัวน้อย เมื่อบรรดาคุณพ่อเข้ามาเห็นลูกสาวในชุดเจ้าสาวบอกเลยว่าท่าทางของแต่ละคนเต็มไปด้วยความสุข และภูมิใจในตัวลูกมากๆ ดูแล้วก็อบอุ่นใจฟูขึ้นมาทันที จากเจ้าหญิงตัวน้อยของพ่อในวันนั้นสู่เจ้าสาวแสนสวยในวันนี้ ต่อให้โตแค่ไหนลูกก็ยังไม่โตไปจากความรักและความหวังดีของพ่อ
Heart beats fast, colors and promises.
คงจะเป็นโมเมนต์ที่ใจหายไม่น้อย เพราะต้องฝากแก้วตาดวงใจของพวกเขา ให้ชายหนุ่มที่พวกเธอเลือกได้ดูแลหัวใจดวงนี้ต่อ โดยคำอวยพรของพ่อแต่ละท่านในพิธีวิวาห์ของลูกสาวก็ซาบซึ้งมาก อย่างคุณพ่อท่านนี้ก็บอกเลยว่าสิ่งที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของผม ก็คือวันที่ลูกสาวเกิดมา ผมเป็นคนมอบคำหวานคำแรกให้กับเธอ และมันทำใจยากมากที่ต่อจากนี้ไปผมต้องมอบเธอให้กับคุณอย่างเป็นทางการ
最开心的那天，是他出生的那天，第一口潭水是我喂的，最舍不得的是此时此刻。今天，我正式把它交给你。
จำเอาไว้สามคำจากพ่อคนนี้คือดีกับเธอ เรียกได้ว่าคำพูดของคุณพ่อทำเอาซึ้งใจน้ำตาแทบซึมกันเลย เจ้าบ่าวก็รับคำเสียงดังฟังชัด ทำให้คุณพ่อใจชื้นขึ้นมาก เช่นเดียวกับคุณพ่อท่านนี้ที่ฝากฝังลูกเขยเอาไว้ว่า ถ้าวันหนึ่งไม่รักเธอแล้ว อย่าทำให้เธอเสียใจ แค่พาเธอกลับมาหาผมแค่นั้นก็พอ
One day you ever have a change of heart that you don't love my daughter anymore, please don't hurt her. Just bring her back to me. Give it back to me.
เพราะยังไงลูกสาวก็เป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับพ่อเสมอ เป็น daddy girl ตลอดไป เช่นเดียวกับคุณพ่อคนดังทั้งหลายกับวินาทีส่งตัวลูกสาวก็ซึ้งกินใจไม่แพ้กันเลย อย่างเจ้าสาวแก้มแดงแก้มบุ๋มพี่พีทที่เพิ่งแต่งงานกันไป ตอนพ่อเจนจูงมือลูกสาวไปมอบให้กับพี่พีทก็ดูตื้นตันใจมาก หรือจะเป็นคุณพ่อเดวิดของแพทริเซียกู๊ดที่จูงมือลูกสาวเดินเข้ามาในพิธี สีหน้าแววตาเปี่ยมด้วยรักมากล้นจริงๆปิดท้ายกันด้วยคุณพ่อไมค์ ภิรมย์พรที่จูงมือน้องเมย์เข้ามาในพิธีแต่งงานพร้อมกับร้องเพลงบุญพลาอวยพรให้รักของลูกยืนยาวตลอดไปเห็นแล้วชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์บอกผมต้องมีชีวิตอยู่ให้นานขึ้น ต้องร่ำรวยขึ้นต้องอดทนให้มากขึ้น ผมต้องมีชีวิตอยู่เพื่อให้เห็นลูกสาวและลูกชาย มีครอบครัวที่ดีสำหรับพวกเขาให้ได้ และบางเมนก็บอกว่าจะลูกสาวหรือลูกชายไม่ว่าจะเติบโตแค่ไหนลูกก็ยังคงเป็นเด็กน้อยสำหรับพ่อแม่เสมอ เรียกได้ว่าความรักของพ่อและลูกนั้นบริสุทธิ์ผุดผ่องและไม่มีเงื่อนไขใดๆ ไม่ว่าลูกจะผ่านอะไรมาในสายตาพ่อเธอก็คือเจ้าหญิงน้อยคนดีคนเดิมค่ะ